สวัสดีครับ สวนคนมือบอนนะครับ วันนี้ จะมาทำเครื่องปลูกไม้ด่าง หรือว่าไม้รากอากาศทั่วไปนะครับ ทุกชนิด ส่วนประกอบของ ดินปลูกนะครับ ก็จะมีอันดับแรกเลยก็คือ มูลไส้เดือนนะครับ เพอร์ไลท์ ใบก้ามปูนะครับ แล้วก็มะพร้าวสับ นะครับ อันนี้ ในอัตราส่วน ใน 1 ถุง ที่จะจำหน่ายนะครับ จะประกอบไปด้วยมูลไส้เดือน 1 กิโลกรัม เพอร์ไลท์ 1 กระถาง 6 นิ้ว ขนาด 6 นิ้วนะครับ เอ้ย กระถาง 8 นิ้วนะครับ แล้วก็ใบก้ามปู 1 กิโล มะพร้าวสับ กระถางขนาด 10 นิ้ว 2 กระถางนะครับ เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมา ดูตอนเทกอง